DAHUA จอ Smart Display สามสิบสอง นิ้ว สาย entertain ไม่ควรพลาด และนี่ก็คือจอ Smart Display จากแบรนด์ DAHUA ที่สาย entertainment ต่างๆ ไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงหรือปาร์ตี้ จอ Smart Display รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวแท่นที่เขาให้มานะคะ มีล้อให้เราอีกด้วยนะคะ สามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายสะดวกมากๆนะคะ ไม่ว่าจะจากที่อยู่ห้องนั่งเล่นนะคะ จะลากไปห้องนอนนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็ลากไปได้เลย หรือแม้กระทั่งในส่วนของการฟังเพลงดูหนังต่างๆนะคะ รับประทานอาหารอยู่ อยู่ในห้องนอนใช่ไหมคะ ลากลงมาค่ะ อ่า เป็นจอนะคะ ที่สามารถต่อ Input เข้ามา แล้วก็เป็นคาราโอเกะให้เราได้ร้องเพลง Entertainment ไปได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ รุ่นนี้ดีมากๆ นอกจากนั้นนะคะ ตัวเครื่องเขาเนี่ยสามารถเงยหน้า หรือแม้กระทั่งก้มหน้าได้อีกด้วยนะ อ่า หรือว่าจะหมุนซ้ายขวาก็สามารถทำได้นะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับทุกคนเลยนะคะ หรือใครที่บอกว่าแล้วเด็กตัวเล็กๆจะใช้ได้ไหม รุ่นนี้ดีมาก เพราะว่าเขาสามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ ตามการใช้งานของเรานะคะ นี่ ปึ๊บ อ่า ดีแบบนี้ยังไม่พอใช่ไหมคะ สามารถหมุนปรับเป็นแนวตั้งได้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ นี่นะคะ สามารถปรับเป็นแนวตั้งได้นะคะ แล้วก็ตัวกล้องของเขาเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายได้สองที่นะคะ ก็คือเป็นแนวนอน แล้วก็เป็นแนวตั้งแบบนี้เลยค่ะ สเปคที่ให้มานะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ สามสิบสอง นิ้วนะคะ ความละเอียดเป็นแบบ โฟร์ เค ยู เอช ดี นะคะ Display เป็นแบบ วี เอ นั่นเองนะคะ ความสว่างอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ nit นะคะ ส่วนไมค์ตัวเครื่องเนี่ยเขา built-in มาให้ในตัวแล้ว แล้วก็ลำโพงนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างใต้ฐานเลยนะคะ ให้ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะ ให้น้ำหนักตัวเครื่องนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ระบบปฏิบัติการนะคะ ตัวนี้เป็น Android สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับ แรม แปด นะคะ รอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ ใช้งานได้ต่อเนื่องนะคะ ถึง หกถึงแปด ชั่วโมงโดยประมาณนะตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับ Type C นะคะ ที่เขาให้มาอีกด้วยนะคะ แล้วก็เป็น Mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ซึ่งสามารถนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Input หรือ Output ภาพนะคะ ออกจากจอได้เลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีมากนะคะ เปรียบเสมือนแท็บเล็ตตัวใหญ่อีกหนึ่งเครื่องของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้ มาถึงในส่วนของการใช้งานกันบ้างนะคะ หลายๆคนอาจสงสัยใช่ไหมคะว่าที่บอกว่าเหมือนแท็บเล็ตตัวใหญ่เนี่ยเหมือนยังไง ตัวนี้นะคะเป็นระบบปฏิบัติการนะคะ Android สิบเอ็ด นะคะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ ซึ่งสามารถโหลดแอปต่างๆได้นะคะ ในนี้เลยนะคะ Play Store ของเรานะคะ ปึ๊บ กดเข้ามาอ่ะ เลือกได้เลย ใครที่สายไหนไม่ว่าจะเป็นสายช็อปนะคะ สายซีรีส์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งนะคะ แม่ค้าต่างๆ ก็สามารถโหลดแอปได้เลยนะคะ เพราะเขาเป็น Android เนาะ ใช้งานได้ง่าย เราอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าใครที่บอกว่าเป็นแม่ค้านะคะ ขายของใน TikTok หรือแม้กระทั่งไลฟ์สดต่างๆนะคะ แนะนำเลยตัวนี้ เพียงแค่เราหมุนจอปุ๊บ แบบนี้นะคะ แล้วก็ย้ายตัวกล้องของเขาขึ้นมาติดด้านบนนะคะ ตัวกล้องของเขานะคะที่ให้มาเนี่ยความละเอียดถึง แปด ล้านพิกเซลเลยนะคะ เข้ามาในแอปต่างๆที่เราใช้จะไลฟ์สดเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ไลฟ์สดได้เลยนะคะ ตัวนี้เราสามารถมองเห็นคอมเมนต์ได้แบบเต็มตามากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหเราจะต้องเปิดแท็บเล็ตเครื่องนึงนะคะ หรือแม้กระทั่งการ ใช้โทรศัพท์เครื่องนึงใช้แท็บเล็ตเครื่องนึงดูนะ ตัวนี้ก็ถือว่าดูได้เลย อ่าโอเค ประมาณนี้ในส่วนของแม่ค้าใช่ไหมคะ และถัดมานะคะในสายของการดูซีรีส์ดูหนังฟังเพลงต่างๆนะคะ ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ Netflix อ่านี่นะคะ เราก็กดเข้ามาเลยนะคะใน Netflix แล้วก็ปรับเป็นจอแนวนอนแบบนี้ หมุนกล้องไปก็ได้หรือไม่ไม่ต้องการกล้องก็เอาไว้ที่เดิมนะคะ เราก็สามารถดูได้แล้ว หน้าจอใหญ่แบบนี้ใครที่บอกว่าเตียงเราต่ำเราก็กดลงไปอ่าสามารถปรับขึ้นลงได้ไงตัวนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งใครบอกว่าสูงหน่อยได้ไหมได้เราก็ปรับขึ้นมานะคะ หรือแม้กระทั่งการเงยปุ๊บก็ได้ หรือว่า ก้มลงมาก็สามารถทำได้ค่ะ หันซ้ายขวานะคะก็ได้อยู่แล้วนะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายมากนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้นะคะ ในราคานะคะ เพียงแค่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มๆไปเลยนะคะอ่ะอีกหนึ่งอย่างละกันขอแถมให้ใครที่บอกว่ามีลูกเล็กๆเนาะอยากได้หน้าจอใหญ่ๆไว้เล่นเกมนี่เลย Candy Candy <laughs> ที่สามารถเล่นได้ทั้งบ้านเพราะหน้าจอใหญ่มากนะคะ และสามารถทัชได้จริงด้วยนะนี่นะคะ เราเล่นเกมได้เลยแบบนี้นะคะ อุ้ยมันไม่ได้นะคะ ก็ต้องแบบนี้อ่าโอ้โห สนุกแน่นอนทั้งพี่ทั้งน้องแบ่งกันเล่นนะคะ ตัวนี้ใหญ่เต็มตาแบบนี้นะคะ ต้องมีไว้ติดบ้านแล้ว สาย entertain ไม่ควรพลาดค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาในวันนี้นะคะ ทุกท่านสามารถมาหาซื้อกันได้แล้วนะคะ ที่ VTECCOMPUTER ทุกสาขาเลยนะคะ หรือที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ วี เทคคอมพิวเตอร์ ดอท คอม นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ ในราคาเบาๆเพียงแค่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ